สวัสดีค่ะ ตอนนี้แนนอยู่ที่เกาะหลีเป๊ะนะคะ หาดสวยแล้วก็น้ำใสมาก น้ำสีสวย ว่าพีพีสวยแล้วที่นี่แบบ สวยคนละแบบค่ะ ที่แนนอยู่เขาเรียกว่าหาด Sunrise นะคะ เป็นหาดที่สวยที่สุดของหลีเป๊ะแล้วค่ะ รถมารับแล้วค่ะ นั่งตรงนี้ รถสองชั่วโมงเรือสองชั่วโมง แต่เราต้องไปรับที่สนามบิน นี่ค่ะ ตั๋วเรือแนนรับแล้วนะคะ เดี๋ยวแนนจะไปหลีเป๊ะ แนนซื้อทัวร์กับที่โรงแรมเลยทั้งค่ารถค่าเรือรวมกันหกร้อยกว้างนั่งสบายมาก ไม่รู้ถูกหรือแพงนะ แนนก็ว่ามันไม่แพงหกร้อยบาทไปรับทุกโรงแรมในหาดใหญ่แล้วก็ไปรับที่สนามบินหาดใหญ่ค่ะ แล้วไปส่งที่ท่าเรือเลย เรือเขาแวะจอดให้นะคะที่เกาะตะรุเตาค่ะ เพราะว่ามีบางคนที่เขาซื้อแพ็กเกจให้แวะเกาะนี้แล้วก็เกาะไข่ เป็นเหมือนคลองเลยค่ะตรงนี้
Two kids in the back of a car, learning who we are on summer nights in suburbia.
เป็นอุทยาน แห่งชาตินะ คะ
We fall in love in the dark.
ประมาณสิบห้านาที เดี๋ยวเขาก็เรียกขึ้นเรือ น้ำใสค่ะ มีเปลือกหอยสวยด้วย ลึกๆเชียว
ด้านท้ายเลยนะ
ตรงนู้นเหรอ เดี๋ยวเราจะแวะที่นี่สิบห้านาทีนะคะ สวยมากทรายขาว อยู่ที่เกาะไข่แล้วค่ะ ช่วงนี้น้ำยังไม่ลงดีก็เลยหาดทรายไม่กว้างเท่าไหร่ จุดเด่นของที่นี่เขาก็จะมีหินเป็นช่องตรงโน้นนะคะ เขาเรียกว่าหินรูหรือว่าหินช่อง น้ำใสมากเลยค่ะเกาะไข่
You're unbreakable.
ว้าว ดูทรายขาวสวยมากเลย
You're unbreakable.
นี่ค่ะเขาเรียกว่าหินรูหรือว่าหินช่องก็ไม่รู้ ถ่ายต่อไหมคะ
ครับมาเลยครับ
เอากัน <laughs> ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอคุณไอซ์สรันยูค่ะ ใช่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ หาดสวยน้ำใส แต่ว่าเขาแวะให้แค่สิบห้านาทีค่ะ ถึงแล้วนะคะ Finally ขอบคุณนะคะ
How could you run me blind when I thought I was a navigator? I thought I could
ว้าว น้ำสวยทรายขาวมากเลยค่ะ Look look at the water
Sending up
crystal clear.
red and gold everywhere.
สวยมา
I remember my
ก โอ้ย welcome drink.
สตรอเบอรี่ค่ะ
อยากจะไปหาดเร็วๆแล้วเนี่ย เห็นน้ำสวยมาก ตอนนี้นะ Cheers. ว้าว สวยมาก สวยมาก This is the paradise paradise ห้องพักแนนไม่ติดทะเลนะคะ แต่ว่าเราเดินลงไปก็คือทะเลเลยจ้า มีเซฟให้ด้วยค่ะตู้เซฟ สะอาดสะอ้านดีมากค่ะ จากในห้องเรานะคะก็มองเห็นทะเลแล้วก็เดินตรงไปได้เลยค่ะ ที่นี่เขาเพิ่งสร้างก่อนโควิดหรือช่วงโควิดอะไรนี่เองค่ะ
Two kids in the back of a car.
อุ้ยที่นี่คนสวยเยอะจังเลย
เช็คอิน
ค่ะ
Zodiac
Zodiac ตรงนี้เขาเรียกว่าหาด Sunrise หาดที่เขามาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ แล้วก็ที่นี่น้ำทะเลสวยมาก น้ำเขาดูค่ะ ดูดูสวยมากๆ อยากให้ทุกคนมาค่ะ แนนจะบอกว่าสวยที่สุดในเกาะหลีเป๊ะแล้ว ค่ะ
You both want my best life, yeah. Something you and me, oh. You both want my best life, yeah. Jumping.
Stand in the sun, burning for fun. You're out looking in when you've already won. You know how it tastes, but you throw it away. Pushing it out when it's pulling you in. Never been closer now to what it's all been about. When will you figure it out? You're unbreakable. Never been the one to see it for what it
อาหารมื้อแรกที่มาถึงหลีเป๊ะ โรงแรมน่ารักมากค่ะ น้องไปตั้งแต่แปดโมงค่ะ
อ๋อน้องไปตั้งแต่แปดโมงนี่กี่ยามแล้ว
ไม่รู้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เวลาคนไปหาปลาห้ามบอกว่าโชคดีนะ หรือขอให้ได้เยอะๆนะเขาห้ามห้าม
อ๋อ